ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการถักดอกไม้เจ็ดกลีบ เป็นดอกขนาดกลางนะคะ ไหมที่ใช้ถักเนี่ยจะมีอยู่สองสี สลับกันออกมาได้เป็นที่เราเห็นตัวนี้เลย สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็น Irishcrochet ดอกไม้เจ็ดกลีบนะคะ พี่เมย์ถักจากไหมสองสี เป็นคอตตอนไม่ตีเกลียวด้วยกันทั้งคู่นะคะ เส้นขนาดเบอร์สิบแปด อันนี้จะเป็นไหม ไหมออกเหลือบนะคะ อันนี้เป็นไหมสีพื้น เราถักออกมาจากสองสีได้ออกมาเป็นสี่อย่างนะคะ อย่างแรกเนี่ย ถักจากไหมตัวนี้ อันที่สองถักจากไหมตัวนี้ อันที่สามใช้ตัวนี้เป็นเกสร ใช้ตัวนี้เป็นกลีบ อันที่สี่ใช้ตัวนี้เป็นเกสร ใช้ตัวนี้เป็นกลีบ ออกมาได้หน้าตาแบบนี้ สองสีก็สามารถสลับออกมาเป็นดอกแบบนี้ได้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ รหัส เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ จะเป็นเสื้อโทนสีฟ้า เพราะฉะนั้นไหมออกมามันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ จะสาธิตวิธีการถักสองสีให้ดู โดยใช้ตัวนี้เป็นเกสรค่ะ เราจะใช้สีเข้มนะคะ เป็นเกสรแล้วก็สีอ่อนตัวนี้เป็นกลีบนะไหมที่เราใช้จะเป็นคอตตอนนะคะ ไม่ตีเกลียว เส้นขนาดเบอร์สิบแปด เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นหัวเข็ม หนึ่งจุดสาม มิลนะ เป็นทิวลิปเบอร์สาม แล้วก็มีปลอกใส่นิ้ว เราจะเริ่มโดยการที่ขึ้นงานเป็นโซ่นะคะ อันแรกไม่ต้องถักแน่น โซ่ใช้โซ่เจ็ดค่ะ ห้า หก เจ็ด นะคะแล้วเชื่อมต่อที่เราไม่ดึงแน่นเพราะว่าเราจะใช้ล็อกเป็นวงกลมตั้งแต่ห่วงแรก แล้วเราก็ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วขึ้นแถวต่อไปเราขึ้นด้วยโซ่สอง ซื่อสองเสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะ ลงมาในช่องเราจะเก็บเศษเส้นนี้มาด้วย ขึ้นมาสามห่วงแล้วเราก็รวบ มันคือ half double crochet หรือลายพันควักนะ ถักทั้งหมด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ โซ่ไม่นับ ถ้านับรวมโซ่ก็เป็นยี่สิบสอง สาม สี่ หก สิบสี่แล้วนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เราเอามือคลี่ออกมาอย่างนี้ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ถ้านับรวมโซ่จะได้ยี่สิบสอง แล้วเราก็แทงลงไปตรงหลักแรกนะคะ ไม่แทงลงตรงโซ่นะ แทงหลักที่หนึ่ง ดึงผ่านออกมา มันจะเชื่อมต่อเป็นวงกลมหน้าตาแบบนี้ เราจะขึ้นแถวที่สองโดยใช้สีเดิม ใช้โซ่ห้านะคะ แล้วข้ามหนึ่งสองลงที่สาม ถักซิงเกิล โซ่ห้า ข้ามหนึ่งสองลงตัวที่สาม มันจะใช้สามหลักนะ โซ่ห้านะคะ นับหนึ่งสองลงที่ตัวที่สาม สามช่องแล้วนะคะ สองสี่ห้าแล้วนะคะ สองสามสี่ห้า ตัวที่หก จบนะคะ แทงลงมาตรงจุดเริ่มต้น ถ้าเราใช้สีเดียว เราก็ถักต่อได้เลย ถ้าเราใช้สีเดียวนะคะ เราก็ถักต่อเป็นกลีบ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนสี เราก็ตัดตัวนี้แล้วดึงล็อก นี่นะคะ ดึงล็อกไว้เลย จุดที่เราเริ่มต้นมันสามารถลูดเข้ามาได้นิดนึง แล้วเราก็ตัดได้เลยตัวนี้ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มเราเริ่มแบบโซ่ มันจะเหลือเส้นนี้นะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนไหม เป็นสีอ่อน ไหมมันจะไม่ไม่ได้ตีเกลียวนะ จะเป็นเส้นแบบนี้ ขึ้นด้วย สีอ่อน เราจะ ทำเป็นปมนะคะ ดึงเข้ามา ดึงล็อกเลยค่ะ แล้ว อันนี้ช่องสุดท้ายนะ เราลงตรงช่องสุดท้ายตัวนี้ ดึงห่วงเข้ามา แล้วเราก็รวบ ซิงเกิลนะคะ ต่อไปเป็น half double แล้วเราก็ถัก double crochet สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ถัก double crochet ทั้งหมดหกตัว แล้วเราก็ลดหลักลงมาเป็น half double crochet จบด้วย single crochet กลีบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า ทีนี้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราปัดมา ปัดมาแล้วเราถักพร้อมกับห่วง เป็นการเก็บเศษ ซ่อนไหมไปเลยนะคะ double crochet ทั้งหมดหกตัว พอได้ครบหกตัวเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น half double crochet จบด้วยซิงเกิล ปัดตัวนี้มาอีกหนึ่งช่องถักเหมือนเดิม เริ่มด้วยซิงเกิลก่อน ถักมาจนเหลือสองช่อง เราถักมาจนมันเหลืออยู่สองช่องตัวนี้นะคะ ไหมตัวนี้ที่มันเป็นเส้นสีขาวเนี่ยค่ะ เราปัดมา พอปัดมาเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักพร้อมกับที่เราถักช่องนี้ เก็บเศษ มันเป็นการถักเก็บเศษมาเลยนะคะ double crochet หกตัว ต่อไปก็ half double จบด้วยซิงเกิล เส้นสีขาวมันจะถูกเก็บ เห็นไหมคะ มันจะถูกซ่อนอยู่แบบนี้ ช่องสุดท้ายมันก็จะมีเส้นสีขาวคั่นอยู่ตรงนี้เราก็ถักเก็บมาเลย สี่ ห้า แล้วก็หก half double แล้วก็ซิงเกิล ตอนจบแถวก็ลงไปตรงช่องแรก ดึง ผ่าน ตัด ดึงตัวนี้แล้วล็อก พอดึงล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราเก็บเศษ เก็บเส้นนี้ค่ะ ใช้เข็มปัก cross stitch นี่นะ แทงลงไปตรงช่องโซ่ที่อยู่ติดกันเนี่ย ไปด้านหลัง ลายมันจะเชื่อมต่อ เราต้องเชื่อมต่อตัวลายให้ดีนะคะ เพราะว่าเราถักสลับสีเนาะ แล้วก็มันเป็นงานที่ต้องโชว์ดอก ล็อกนะคะ ล็อกไหม ถ้าไหมมันลื่นเราต้องล็อกนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุด แล้วเราก็ซ่อนปลาย ซ่อนปลายไหม ตรงนี้ก็ตัดได้เลยทั้งหมด ตรงนี้เราถักเก็บซ่อนอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมเก็บซ่อนไหมนะ ตอนถัก แล้วมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา อันนี้เป็นด้านหลัง เวลาเราไปประกอบเป็นชิ้นงานนะคะ เราก็ประกอบโดยที่คว่ำหน้าลง สองสีถักสลับไปสลับมาก็จะได้งานออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นด้านโชว์งาน อันนี้เป็นด้านที่เราจะเอาไปประกอบ ก็ลองสลับดูนะคะ ถักสีเดียวก็สวยนะคะ ถักสีอ่อนก็สวย หรือจะถักแบบนี้ก็สวย สองสีได้ดอกออกมาสี่แบบ Motif ตรงนี้พี่เมย์จะเอาไปประกอบเป็นเสื้อรหัส เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ อัลบั้มก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ อัลบั้มจะมีอัลบั้มคลิปวิดีโอ แล้วก็เป็นข้อมูลของเสื้อตัวนี้ทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มถัก Motif มาเลยจนเสื้อตัวนี้สำเร็จเป็นตัวนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมาตามไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ